เทเลเซีย
สะบัดหางไปทางอีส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 
เหี้ยเกมผมหลุดไอ้สัตว์กำลังเข้าไป
เบบี้จ้าจับดิเบบี้จ้าจับดิ
ใช่ใช่ใช่เทเลเซียคอย
เฮ้ยรอรอรอสเปซหน่อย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 โหนะโหนะโหนะ รอรอรอเขายังไม่ engage เขายังไม่ engage เขา engage แล้วเดฟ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 เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ engage นะเคาน์เตอร์ engage นะตรงรูทบาวเลยในห้าสี่สามสองหนึ่งตรงผมตรงผมตรงผมลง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 สวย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 
บอเข้าหลังบอเข้าหลัง
สเสามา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 หามงกุฎให้เจอเสามาเสามาเสามาหามงกุฎให้เจอเสามาเสามาเสาเสาเวสมาสลับกันสลับกันสลับกันเร็วสลับกันเร็วสลับกันเร็วสลับกันสลับกันมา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 
เวทที่เพื่อนไปเวท
ในมิกมิกมิกมีเฟกไหม
มีมีมีครับมี
เฟกเฟกเฟกน็อตอีทมีเฟกน็อตอีท เฟกเลยเฟกเลยลงเลยลงเลย เดบิวดิมิกไอ้เหี้ย
เขาอยู่น็อตเขาอยู่น็อต
เอ็งเกตเอ็งเกตเอ็งเกตตรงมงกุฎนะน็อตเวสนะน็อตเวสตรงมงกุฎนะน็อตเวสตรงมงกุฎในห้าสี่สามสองหนึ่งมงกุฎมงกุฎมงกุฎลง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 สวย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 เดินเดินอีทมาเดินอีทมา เดินอีทมาเดินอีทมาเดินอีทมาสเปซหน่อยสเปซหน่อยสเปซหน่อยเขามีแคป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 เขาเตรียมแล้ว
บอเข้า
เขาเก็บตรงกลางพี่เขาเก็บตรงกลาง
สวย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 เดินอีทมาเลยเดินอีทมาเลยไถมาไถมาไถมาเฮ้ยพระอยู่น็อตเยอะพระอยู่น็อตเยอะขึ้นน็อตมาขึ้นน็อตมามีเอ็งเกตยัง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 
มีแล้วมีแล้วมีแล้ว
นะน็อตอีทนะเอ็งเกตน็อตอีทนะเอ็งเกตน็อตอีทในห้าสี่สามสองหนึ่งแล้วลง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 บิ๊กแคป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 ฆ่ามัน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 เดินอีมาเดินอีมาเดินอีมาเดิน
มีแล้วมีแล้ว
เหยียบอีมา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 เขาเขาจะมีเอ็งเกตนะเขาจะมีเอ็งเกตนะเขาจะมีเอ็งเกตนะเต็มเดฟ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 นะเดฟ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 
เก็บตรงกลางพี่เก็บตรงกลาง
สวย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 
มีเฟกพี่มีเฟก
เดินมาเดินมาเดินมาลุกเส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 าเวสนะลุกเสาเวสนะมีเอ็งเกตยังมีเอ็งเกตยังลุกเสาเวสเสาเวสในห้าสี่สามสองหนึ่งตรงมงกุฎมงกุฎลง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 สวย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 เดินเดินน้อยขึ้นมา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 ไม่มีจีจีไม่มี
เขาลุกเขาลุกเขาลุก
ลุกเขาลุกเขาลุกลุกเต็มเดฟนะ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 เดฟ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 สวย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 ตีต่อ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 แล้วลุก
เขาอยู่น็อตอีทเยอะเขาอยู่น็อตอีท
เอ้ยพระพระอีทเยอะพระอีทเยอะ
พระอีเยอะมาก
พระสามตัวอีทอีทพระสามตัว
ตรงมงกุฎทางอีทอีทดิฟอีทดิฟในห้าสี่สามสองหนึ่งอีทอีทอีทลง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 ฆ่าฆ่า
เขารีบพี่พี่เขารีบแล้ว
รีบแล้วเขารีบแล้วค่ายหมดค่ายหมดค่ายหมดเขารีบแล้วเขารีบแล้วเขารีบแล้วฆ่าเลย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 
ทางเวสมาหน่อยดิทางเวสมาหน่อยเอ่อเรียมเบรกหกจุดสาม
อยู่จ้า
ฆ่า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 อ่ะที่เหลือรูทที่เหลือช่วยกันรูทแล้ว แล้วก็ไปฆ่าเรียมเบรกหกจุดสามทางเวสเรียมเบรกหกจุดสามทางเวส
มันมันเล่นเป็ดจุดหนึ่งนะไล่อยู่
ตามออโต้เยสหน่อยตามออโต้เยสตัวเยสปิ้งหน่อย
ไหนไหนไหนปิ้งปิ้ง
กูเป็นพาเอ้ยกูเป็นรถไอ้เหี้ย
น็อตอีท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 รถยิงไปเรื่อยๆรถยิงไปเรื่อยๆรถยิงไปเรื่อยๆข้างหลังหมอข้างหลังหมอ เออให้โดนให้โดน
ระวังป่าดนะระวังมันป่าดนะใจเย็นเด้อ
แซดบอยขึ้นก่อนแซดบอยขึ้นก่อน เอ้า no
เอ้ยยาจกด้วยว่ะ
เฮ้ แซดบอยเอากลับมาเอามันกลับมาแซดบอยเอามันกลับมาเอามันกลับมา
บนบนตรงมึงมีอยู่ปะกำลังไปหา
มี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 อยู่มีอยู่ เอามันจะถึงประตูแล้ว
ให้บอสมันตีมันให้บอสตีมันเหี้ย เอาไหมแต่พีแทงเลยไหม อ้าวยังไงดี
เกียรนะเกียรที่นี่นะในห้าสี่สามสองหนึ่งเลยเลยลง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 
ตบได้แซดบอย
แต่บอย
ไปก่อน
ตบตบ
ไปก่อนแซดบอยไปก่อนตบได้ตบได้
เออ
เขายอมไปลง
เราตายบ้างปะวะเฮียเราตายบ้างปะวะเราเสียดีไปกี่
ตาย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 บุยตาย
ตายพี่